สวัสดีครับท่านผู้ที่เจริญแล้วทั้งหลายนะครับ ก็คลิปนี้ครับมาจะแนะนำวิธีการใช้ Rock Wood หรือกาวผงนะครับบางคนก็เรียกกาวแดงนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นผงใช้เฉพาะงานที่เรา จะทำการอัดไม้ที่เป็นส่วนโค้งนะครับ เพราะตัวเนี้ย มันจะใช้กับงานโค้งโดยตรงเลยนะครับจริงๆแล้วก็ได้กับงานเดือยงานอะไรงานเพาะไม้อะไรก็ได้นะครับแต่ที่นิยมจะใช้เนี่ยเพราะว่างานโค้งเนี่ยมันต้องการกาวที่มีคุณสมบัติยึดแล้วก็พอเวลามันเซ็ตตัวเนี่ยก็คือมันจะเป็นรูปทรงตามที่เราดัดเลยนะครับ ก่อนมารับชมนะครับก็เช่นเคยนะครับ ขอฝากนะครับช่องไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามมาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ กาวก็จะมีลักษณะเป็นผงแบบนี้นะครับ เราก็ผสมกับน้ำธรรมดาเนี่ยครับโอ้อย่าเพิ่งผสมเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เหลือไปเนี่ยมันก็จะเสียเลยนะครับ ผสมแบบพอใช้ไปก่อน กบเลยครับไม่ต้องรอแห้ง เราก็ปล่อยทิ้งไว้คืนหนึ่งเลยนะครับแล้วมันจะแห้ง